สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับผม วันนี้เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษากลางครับ เผื่อคนฟังอีสานไม่รู้เรื่องครับ วันนี้มาเอ่อมารีวิวอัปเดตครับ ลมปืนอัดลม พี ซี พี วันนี้มาอัปเดตใหม่ครับเนี่ย แต่ก่อนเป็นยิงตรงนะครับ ก็ได้ซื้อเล็กมาใส่ ซื้อเล็กมา ทีนี้มันมันใส่ไม่ได้ครับ กับตัวเดิม เลยต้องไปให้ช่างทำใหม่ครับ สองตัวนี้ วาล์วเดิมมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ วาล์วเดิม เป็นวาล์วยิงตรงครับ นี่ครับ วาล์ว ตัวนี้เป็นรูลมออกนะครับ ตัวนี้เป็นไอ เอาไว้ขันล็อกนะครับ ให้มันแน่น นี่ครับ รูลมออกมี เออมีสี่รูครับ มีสามรูครับผม รูลมออก ตัวนี้มี ตัวนี้มีสี่ครับ รูลมออก วาล์วใหม่ นี่ครับ ตัวนี้สองตัวนี้นะครับทำมา เอ่อเจ็ดร้อยนะครับ ตัวนี้อีกห้าร้อย นะครับ หลอดนี่สองพันสองครับผม หลอดพร้อมวาล์วนี่ครับสองพันสอง ครับ เป็น เป็นวาล์วสร้างครับ หลอดก็เป็นหลอดไทยครับ เกรดหน้าครับผม นี่ครับ ที่เคยรีวิวกันไปก่อนหน้า คลิปแรกๆครับ นี่ครับ เกรดหน้า นะครับ เล็กตัวนี้เป็น เล็กตัดที่พันแปดครับ ครับ ลมขาเข้าอยู่สี่พัน ห้าร้อย พี เอส ไอ หรือเปล่าครับ ผมก็จำไม่ได้ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ สี่พันห้าร้อย ก็ อยากจะถามนะครับ เอ่อ เล็กลมตัดที่พันแปดควรใช้ลูกอันไหนดีนะครับ แนะนำกันมาได้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ ยังไม่เคยลองเหมือนกันครับ จะใช้ฝาดำหรือฝาแดงดีครับ ตอนแรก ตอนแรกยิงตรงไม่ใช้ฝาแดงนะครับ ก็พอได้อยู่ครับ แต่พอใส่เล็กแล้วอยากจะลองถามดูครับว่าจะ เอ่อ ใส่ไอ้ อันไหนดีครับ ใช้ลูกไอ้ฝาดำหรือฝาแดงดีครับ นี่ครับ ตัวนี้ ลมตัดจริงๆในเกจมันบอกแค่ นี่ครับ บอกแค่ประมาณ ประมาณพันเจ็ดครับ ไม่ถึงพันแปดเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้ ผมยังไม่ทราบว่าดูลมในถังนี่ดูตรงเกจนี้หรือตรงเกจหน้าครับ เพราะว่าเกจนี้น่ะ เป็นสามพันนะครับ แต่ว่า เกจเกจหน้าครับไม่ถึง นี่ครับ เกจหน้าอยู่ สองพัน อ่า สองพันหกนะครับ ยังก็ไม่รู้ว่าต้องดูตัวไหนครับ แต่จริงๆก็น่าจะดูตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ไม่โฟกัส นี่จริงๆก็น่าจะดูตัวนี้นะครับ ครับผม เอ่อ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้เป็น safety valve นะครับ นี่ครับ ต้อง เอ่อ ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ เดี๋ยว ลมจะรั่วครับ ครับ สำหรับคนที่ซื้อไอ้ เล็กมาใหม่ แล้ว ไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกครับ ต้องหาหกเหลี่ยมมา ไขน็อตตัวนี้ออกครับนี่ นี่น็อตสองตัวนี่ครับ แล้วก็หมุนไอ้นี้ออกครับ หมุน หมุนออกมาเลย แล้วทีนี้มันจะมีไอ้ นี่ครับ มันจะมี ตอนแรกมันจะมีแหวนนะครับ มีแหวน แหวนไอ้ตัวปรับลมนะครับ แล้วทีนี้เราถอดตัวแหวนออกมา อย่าให้แหวนมันหลุดนะครับ แล้วจะเจอสองตัวนี้ครับ ให้ถอดออกมาครับ มันจะเป็นแกน เอ่อ แกนวาล์วนะครับ มันจะทำงานคล้ายๆแกนวาล์ว ให้เราถอดออกมานะครับ ไม่งั้นลมมันจะไม่ส่งมาที่ห้องนี้นะครับ ครับ ให้ถอดออกมาครับ ครับผมวาล์ววาล์วเดิม วาล์วยิงตรง สำหรับใครสนใจอยาก อยากได้ต่อครับ สอบถามได้ครับผม สำหรับคนที่อยากต่อได้ต่อ นะครับ วาล์วตัวนี้ใช้มาประมาณ แปดเก้าเดือนครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับ เอาไปทำสีใหม่ได้ครับ เป็นอลูนะครับ นี่ครับ อยากใครสนใจก็ทักมาได้ครับ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ครับ สนใจ นะครับ อ่า เนี่ย ถ้าเราเอา มาใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่เราต้องตัดนะครับเป็นแกนวาล์ว ตัดให้เหลือประมาณนี้ครับ ไม่งั้นมันจะยาวเกินไปครับแล้วมันจะเข้าไปลึกมันจะไปทำให้แบบข้างในเราเสียหายได้นะครับ เราต้องตัดให้เหลือสั้นนะประมาณนี้ก็ได้ครับ ให้พอดีกับค้อนครับ นะครับเดี๋ยวเอาค้อนมาใส่ให้ดู ถ้าไม่ตัดมันจะยาวเกินไปครับ ให้ผมค้อน เป็นค้อนทำเองครับ ไกก็ทำเอง ไกไม่นิ่มครับไกแข็ง เดี๋ยวจะต้องทำใหม่ครับ แต่ว่ายิงยิงก็พอได้ครับไก ค้อนก็จะต้องตัดทำใหม่ครับ เพราะว่าค้อนแข็ง ค้อนยังแข็งอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะยิงให้ดู นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เวลา เรา สวมนี่ใส่นะครับ ผมว่าจะใส่ทางนี้นะครับเอาเกียร์นี้ลงล่างครับเพราะว่าไม่ต้องดูก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเอา มาอย่างนี้ มันติดกับโหลดครับ ใส่โหลดไม่ได้ เลยจะเอาลงแบบนี้ ครับ นี่ครับพอใส่ค้อนเข้าไป นี่ครับถ้ามันยาวเกินไป มันจะไปดันตัวค้อนครับ ถ้ามันยาวเกินนี่ครับ มันจะมาชนกับค้อนครับ นี่ครับ แล้วถ้ามันชนกับค้อนแบบนี้ครับ มันจะทำให้ลมเรารั่วครับ ลมเรา เพราะว่าค้อนมันกด ถังนี้ตลอด มันจะทำให้ลม ซึมออกมาครับ อย่างนั้นเราต้องตัด ประมาณประมาณนี้ครับ ตัดออก ใช้เอ่อ เลื่อยใช้อะไรตัดก็ได้ครับ แล้วก็แต่ง สักหน่อย ก็น่าโอเคแล้วครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับไม่ไม่ใช่ลมดำ นี่ครับ ผมว่าจะหาน้ำยาลมดำมาอยู่แต่ หาไม่ได้ครับ ใครมีเอ่อ ใครรู้จักก็ สามารถ คอมเมนต์มาได้ครับน้ำยาลมดำลมสแตนเลส นะครับลมอลูครับ ลมดำอลู นะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ แนะนำมาครับลูกจะใช้ลูกอะไรดีครับ ลมพันแปด พันเจ็ดพันแปดจะใช้ลูกอะไรดีครับฝาดำหรือฝาแดงครับ อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ